คดีที่เราตามความคืบหน้าจนถึงตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือคดีฆ่าคุณป้าสุธาสินีครับที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านครับแล้วก็แทงคุณป้าไป 20-30 แผลเสียชีวิตเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าเนี่ยครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับคนร้ายเป็นผู้ชายครับผอมสูงสวมนะฮะหมวกกันแดดเนี่ยนะฮะแบบคนทำสวนเนี่ยแหละแล้วปีนรั้วข้างบ้านครับย่องเข้ามาในบ้านนะครับโดยมีหมา2ตัวก็วิ่งตามครับแต่คนร้ายเนี่ยตอนแรกเปิดประตูไม่สำเร็จก็เลยย้อนกลับไปเข้าทางหน้าบ้านครับแล้วก็ช่วงที่คนร้ายย่องเข้าไปทำร้ายนะฮะนางสุธาสินีพันธ์สวัสดิ์อายุ 75 ปีครับตอนนั้นคุณสุธาสินีเองคุณป้าเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หลังจากนั้นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะคุณป้ายังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในบ้านอยู่เลยหลังจากนั้นครับคุณป้าเนี่ยถูกคนร้ายใช้อาวุธมีดกระหน่ำแทงครับนอนจมกองเลือดอยู่ทางประตูทางเข้าบ้านแล้วก็ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่ามีร่องรอยการต่อสู้ตรงระเบียงนั่งเล่นนะฮะเลือดสาดกระเซ็นเปื้อนทั่วฝาผนังแล้วก็มีรอยลากศพผู้ตายเข้าไปด้วยครับ เป็นที่สลดใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นักข่าวของเราคุณนฤพลอาจหารครับผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะครับไปเจอกับน้องหยกครับซึ่งเป็นลูกสาวของคุณป้าสุธาสินีเนี่ยแหละครับ บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเนี่ยกำลังช็อกเสียใจแล้วก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอจริงๆแล้ววันเกิดของน้องหยกเนี่ยคือวันที่ 8 เดือนนี้เนี่ยแหละครับเดิมเนี่ยจะนิมนต์พระมาทำบุญวันเกิดแต่กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณแม่ครับและที่สำคัญในบ้านนี้มีกล้องวงจรปิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกล้องวงจรปิด เธอบอกว่าเธอได้ดูกล้องวงจรปิดครับแล้วก็ได้ยินเสียงคุณแม่เนี่ยพยายามร้องขอชีวิตจากโจรบอกว่า อย่าทำป้าเลยป้าเจ็บ
อืม
คือถ้าเป็นไปได้ก็คงเข้าใจว่าคุณป้าคงบอกว่าอยากเอาอะไรนะเอาไปเลยแต่อย่าทำร้ายป้าเลยแต่สุดท้ายไม่รอดครับ และหลายคนก็บอกว่าเอาคนในบ้านที่อยู่ว่าคือ สามีของคุณป้าสุธาสินีเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงลูกสาวว่าน้องหยกทำอะไรอยู่ ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอกินยาเข้าไปอย่างที่เรานำเสนอข่าวเนี่ยนะเธอกินยาเพื่อที่จะทำให้นอนหลับก็กินยาเข้าไปเยอะนะฮะเธอบอกว่าถ้าเธอไม่กินยาเข้าไปเนี่ยน่าจะช่วยแม่ได้เพราะว่า โจรเนี่ยก่อเหตุช่วงกลางวันแสกๆเลยและทรัพย์สินที่คนร้ายขโมยไปไม่ได้มากมายอะไรเลยครับ ได้แค่เงิน 4,000 บาทกับพระเครื่องอีกจำนวนหนึ่ง ทีนี้ถามว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยเราก็ถามน้องหยกน้องหยกก็เลยเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนที่เคยมาที่บ้านครับ เป็นกลุ่มช่างแอร์ช่างตัดหญ้าคนเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็น่าจะต้องรู้จักกับคุณแม่ครับเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งดุมาก
ค่ะ
และปกติคนแปลกหน้าเข้ามาจะถูกกัดอยู่เป็นประจำแต่การที่โจรปีนกำแพงบ้านเข้ามาแล้วหมาไม่กัดหรือเห่าเสียงเลยเนี่ยแสดงว่าน่าจะคุ้นเคยกับคนร้ายรายนี้
อืม
ลองไปฟังเสียงน้องหยกครับลูกสาวของผู้เสียชีวิตครับ
อีกตัวหนึ่งคือมันดุมากดุขนาดงูเห่ามันยังกัดเลยอะ
อืม
คนมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเปิดมาให้นะน้ำทองนะ
มันจะต้องกัดละ
ฉกขาพี่แล้ว
เออ
เออ
แสดงว่าอาจจะเคยมาที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วพอคุ้นใครบ้างไหมเป็นกลุ่มไหนได้บ้างถ้าที่เคยมาที่นี่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีช่างแอร์มาเปลี่ยนแอร์ห้องคุณแม่ให้
อ่าช่างแอร์รู้จักคุณแม่ไหม
รู้จักค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มี ช่างตัดหญ้าก็มีแค่เนี้ยค่ะ
มีสองช่างช่างแอร์ช่างตัดหญ้าที่เคยเข้ามาเนาะ
มี ใช่ใช่
ขณะเดียวกันครับทางคุณนฤพลไปสำรวจบริเวณรั้วข้างบ้านนะครับคุณผู้ชมครับคืออันนี้เป็นน่าจะเป็นอุทาหรณ์ด้วยคือพอบ้านที่ติดกับคุณบ้านของคุณป้าสุธาสินีคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะเป็นที่คล้ายๆเหมือนกับที่รกร้างอ่ะมันเป็นที่ที่คนเลี้ยงวัวเนี่ยเขาพาวัวมาเลี้ยงที่นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยบ้านที่ติดกับบ้านคุณป้าสุธาสินีมันจะเป็นพื้นที่เป็นสนามหญ้าเป็นหญ้าแบบนี้เนี่ยนะฮะและคุณนฤพลบอกว่าก็บริเวณรั้วข้างบ้านน่ะมันมีท่อนไม้พาดเอาไว้พร้อมกับเสาปูนก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยปีนเข้ามาครับและจุดนี้ปกติเนี่ย คนเลี้ยงวัว คนมาตัดหญ้าก็คือพาวัวมากินหญ้าแต่หลังจากเกิดเหตุไม่มีใครมาในพื้นที่เลยนี่ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ลูกสาวคนโตบอกเพิ่มเติมว่าครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์3รูปครับมาประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ไปสู่สุคติคุณแม่เป็นคนที่รักครอบครัวมากครับเป็นคนที่แข็งแรงนะฮะ มีข่าวบอกว่าคุณแม่จริงๆนี่ชอบทานอะไรนะมะม่วงหาวมะนาวโหนะฮะแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงมากดูแลสุขภาพเป็นอย่างดียังสะสวยอยู่เลย
อืม
ลูกสาวก็คือน้องหยกเชื่อว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่พยายามที่จะปกป้องแม่คนร้ายเข้าไปในบ้านเพราะเป็นห่วงพ่อที่ป่วยติดเตียงและน้องสาวซึ่งนอนอยู่ในห้องนอกจากนี้เนี่ย เธอยังฝากถึงโจรด้วยฮะ
ค่ะ
บอกว่าทรัพย์สินที่ได้ไปอ่ะถ้าอยากได้อ่ะตนยกให้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะจิตใจคุณโหดเหี้ยมเกินไปขนาดแม่ของเธอก็คือคุณป้าสุธาสินีเนี่ยร้องขอชีวิตยังไม่เว้นเลย
อืม อืม
ลองไปฟังเสียงลูกสาวคนโตครับลูกสาวของคุณป้าสุธาสินีครับ
สิ่งที่มันได้ไปอะค่ะ เอาไปเถอะ เอาไปเลย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย จะยกทีวีตู้เย็นเอาไปเลย ยกอะไรได้เอาไปเลย บ้านหลังนู้นนะคะพี่ดาวบอกเลยว่าไม่มีใครเฝ้า ทุกวันนี้เอาหลานมาไว้ที่นี่หมด ถามว่าคุณแม่กลัวโจรขึ้นไหมกลัว แต่พี่บอกว่าเอาไปเลย เอาไปทั้งหลังเลย อยากได้อะไรเอาไป ไม่มีอะไรคุ้มกับชีวิตครอบครัว คืนไป คนแก่ร้องขอชีวิตแล้วก็ไม่ให้ คืนไป จะเมายาจะอะไรก็ตามแต่คือ
ครับนี่คุณนฤพลไปคุยกับพันตำรวจเอกวายุภักษ์วงศ์ศักดิรินครับผู้กำกับสภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรีบอกว่าตอนนี้ตำรวจส่งชุดสืบสวนคลี่คลายคดีหาหลักฐานวงจรปิดพยานบุคคลแล้วก็หาตัวคนร้ายแล้วครับถามว่าตำรวจพุ่งเป้าไปที่ใครตำรวจบอกว่าพุ่งเป้าไปที่คนในพื้นที่ครับที่เคยทำงานให้กับคุณป้าสุธาสินีก็แกะรอยจากรูปพรรณคนร้ายซึ่งมีลักษณะก็คือเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมลองดูถ้ามีเบาะแสโทรแจ้ง191หรือว่าแจ้งไปที่สภ.ชะอำเลยนะฮะ คือลักษณะคือเดินขาโก่ง
อืม
และ ศึกษาครับว่า ลักษณะคนนี้มีประวัติอาชญากรรมหรือไม่เพราะดูจากพฤติกรรมถ้าเป็นโจรทั่วไปเห็นคนนั่งอยู่ในบ้าน
อืม
ไม่น่าจะบุกเข้าไปแบบนี้แล้วก็คาดการณ์ว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเมายาหรือสารเสพติดถึงได้กระหน่ำแทงคุณป้าสุธาสินีแล้วก็คุณป้าเนี่ยน่าจะต่อสู้ครับจนกระทั่งเป็นแผลรวม32แห่งหลังจากแทงแล้วคนร้ายจึงเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินก่อนจะปีนกำแพงหนีไปเราไปฟังเสียงของทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
เป้าในเรื่องของการชิงทรัพย์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ชิงทรัพย์อย่างเดียวครับเพราะว่าทรัพย์สินในบ้านหลังจากทำร้ายผู้ตายแล้วนะครับก็มีการเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินในบ้านเพราะว่ามีร่องรอยคือมีรอยเลือดเต็มในบ้านน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์ก็คือว่าบาดแผลส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะการจ้วงแทงโดยตรงโดยตั้งใจก็คือตั้งใจจะมีบาดแผลบางส่วน แต่แผลหลายๆส่วนที่หลายๆแผลมันเกิดจากการต่อสู้ที่เรานับจำนวนแผลไม่ได้บอกว่า32แผลนี่คือจ้วงจ้วงจ้วงสองไม่ใช่นะก็จะมีเป็นรอยบาดรอยตรงนี้เป็นรอยเต็มไปหมดเลย
ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนนะครับทั้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับกองปราบแล้วก็ตำรวจภูธรภาค 7 ลงพื้นที่ตรวจสอบครับเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีแล้วก็ไล่เช็คกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุในพื้นที่รัศมี1 กิโลเมตรครับตำรวจมั่นใจครับเร็วๆนี้ได้ตัวแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจกับตำรวจด้วยแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณป้าสุธาสินีรวมทั้งเป็นอุทาหรณ์นะครับคุณผู้ชมบางทีบ้านอาจจะไม่ได้อยู่ติดกันนะฮะบางทีมันมีพื้นที่อย่างเนี้ยมันมีพื้นที่เนี่ยเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
จุดแบบเนี้ยที่มันจะเป็นจุดอับจุดเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผม
อืม
ครับ ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม